สวัสดีครับ มิตรรักแฟนมวยเจาะลึกข้อมูลศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3 ประจำวันเสาร์ที่ 5 กันยายน พศ 2563 นะครับ ก่อนอื่นก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิก ลายพิมพ์ลายเสียงมวยหูติดต่อได้ที่ Line ID 8899BY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908464552 นะครับ
สโบเบต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ป ออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบต359
ก็ขอฝากผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเราไว้ด้วยนะครับ กับสโบเบต359 นะครับ เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นบอลหวยคาสิโน มวยเดี่ยว มวยสเต็ปออกตัวได้ทุกยก หรือเกมออนไลน์ต่างๆนะครับ หากท่านใดสนใจก็กดไปที่ลิงก์ด้านล่างที่ผมฝากไว้ใต้คลิปนะครับ หรือจะแอดไลน์โดยตรงมาที่ @359 sbobet นะครับ ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่ 1 นะครับ ของศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3 นะครับ คู่ที่ 1 นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างหยกชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับ พบกับสมานชัย TBM ยิมนะครับ ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักนะครับหยกชัยหยกขาวแสนชัยยิมนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 122 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ ส่วนเจ้าสมานชัย TBM ยิมนะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้ 122 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าหยกชัยหยกขาวแสนชัยยิมเหมือนเดิมนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ ก็มาต่อที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่ 2 นะครับ สำหรับคู่นี้นะครับก็จะเป็นการพบกันระหว่างเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์พบกับซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีนะครับ สำหรับเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์นะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้ 135 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เจ้าซุปเปอร์โจ๊กเกียรติศักดิ์นาวีนะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้ 135 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ สำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าเพชรกาฟิลจิตเมืองนนท์เช่นเดิมนะครับ น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้นะครับ
สโบเบ็ต359 เว็บเดิมพันออนไลน์มาตรฐานบริการ 24 ชั่วโมง บอลหวยคาสิโน และเกมออนไลน์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมวยเดี่ยว มวยสเต็ป ออกตัวได้ทุกยกกับสโบเบ็ต359
ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่3นะครับสำหรับคู่นี้ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ จะเป็นการพบกันระหว่างสมิงดำชออาจารบูลนะครับ พบกับเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับสำหรับผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของเจ้าสมิงดำชออาจารบูลนะครับ เมื่อเช้านี้ชั่งได้ 125.6 ลดจุด1นะครับ แล้วก็เจ้าเดชชัยยาเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้ 125.5 ชั่งได้ตามพิกัดน้ำหนักนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าสมิงดำชอจรบูลนะครับน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้เช่นเดิมนะครับ ก็มาดูที่ผลชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของคู่ที่4นะครับสำหรับคู่นี้นะครับ ก็จะเป็นการพบกันระหว่างเจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับหรือเจ้ายางดำพุ่มพันม่วงนะครับพบกับนำศักดิ์น้อยเงาะบางกะปินะครับสำหรับผมชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้นะครับเจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับเมื่อเช้านี้ชั่งได้117 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับ แล้วก็เจ้านำศักดิ์น้อยเงาะบางกะปินะครับเมื่อเช้านี้ก็ชั่งได้117 ปอนด์ตามพิกัดน้ำหนักนะครับสำหรับคู่นี้นะครับทางทีมงานก็ยังชอบไปที่เจ้าชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับ ก็น่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะไปในการชกครั้งนี้เช่นเดิมนะครับ ก็มาดูที่มวยรักมวยชอบจากทีมงาน 2 ตัวเน้นๆนะครับ คู่ที่3นะครับ ก็จะเป็นคู่เอกในรายการนะครับ สมิงดำชออาจารบูลนะครับ แล้วก็คู่ที่4นะครับชัดเจนพุ่มพันม่วงนะครับ หรือว่าเจ้ายางดำพุ่มพันม่วงนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอฝากทีมงานหนุ่มเมืองเกินร้อยและทีมงานหนุ่มสารคามด้วยนะครับ หรือท่านใดสนใจสมัครสมาชิกลายพิมพ์ลายเสียงมวยหัวติดต่อได้ที่ Line ID 8899BY หรือเบอร์โทรศัพท์ 0908464552 นะครับ ก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจสำหรับทีมงานเจาะลึกศึกเจ้ามวยไทยทางช่อง 3 ขอบคุณครับ